ในวันที่โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวินาที สิ่งรอบตัวเราเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทุกวัน ทั้งในด้านของสิ่งแวดล้อม โรคระบาด ความเหลื่อมล้ำ ไปจนถึงการเข้าถึงความรู้ที่เท่าเทียม คำว่ายั่งยืนจึงไม่ใช่แค่เป้าหมายในอนาคต แต่มันคือภารกิจที่ต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์ พระจอมเกล้าลาดกระบัง พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนภารกิจนี้อย่างเต็มกำลัง ผ่านการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยวิทยาศาสตร์ที่สัมผัสได้จริง บรรลุความมั่นคงทางอาหาร และยกระดับโภชนาการ และส่งเสริมเกษตรกรรม เรานำวิทยาศาสตร์ถ่ายทอดด้านการเกษตรอัจฉริยะ เพื่อเป็นฐานการเรียนรู้สู่เกษตรกรรมที่ยั่งยืน การศึกษาที่เท่าเทียมและทั่วถึง เราสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุม เราเปิดค่ายพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ และจัดกิจกรรมให้แก่เยาวชนได้เข้าถึงวิทยาศาสตร์ และพัฒนาเนื้อหาการเรียนรู้ให้เข้าใจง่ายสำหรับทุกคน บรรลุความเสมอภาคไม่ใช่แค่เรื่องเพศ แต่เราทำลายกำแพงทางเชื้อชาติ เพื่อเปิดพื้นที่ให้ทุกความหลากหลาย ได้เติบโตอย่างเท่าเทียม เพราะเราเชื่อว่าความรู้ไม่มีข้อจำกัด เราอยากให้ทุกคนได้เข้าถึงพลังงานสมัยใหม่ในราคาที่เข้าถึงได้ น่าเชื่อถือและยั่งยืน เราวิจัยนวัตกรรม พัฒนาแบตเตอรี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเข้าถึงพลังงานสะอาดคือกุญแจของการเรียนรู้ที่จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น นวัตกรรมเพื่ออนาคต เราคือแหล่งบ่มเพาะนวัตกรรมต้นแบบงานวิจัยหลายชิ้น ถูกต่อยอดสู่ภาคอุตสาหกรรม นวัตกรรมที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่เพียงนวัตกรรมที่มีไว้โชว์ แต่คือสิ่งที่พร้อมจะสร้างประโยชน์จริงให้กับสังคม ให้ครอบคลุมและยั่งยืน คณะวิทยาศาสตร์ พระจอมเกล้าลาดกระบัง เราสร้างวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่เพียงนวัตกรรม แต่เราสร้างวิทยาศาสตร์ให้เป็นพลังสำคัญที่จะนำพาโลกไปสู่ความยั่งยืนในทุกมิติ